วันนี้เราจะลองมาใช้วัสดุอุดฟันใช่ไหมคุณโดม
ครับผม
นี่ composite นะฮะวัสดุอุดที่สีเหมือนฟันนะครับ เราจะได้มาลองใช้ เอ้ยเราเหลืออะไรบ้างคุณโดม
เหลือสามมิลฮะคุณนิมิตเนี่ย
สามมิลสามมิล
สามมิลคืออะไร
สามมิลคือขนาดความลึกของหลอดที่เราเตรียมไว้เป็นแบบ
เปรียบเสมือนเป็นฟันเนาะ
แบบเหมือนเป็นฟันเหมือนเป็น
ฟัน
cavity ของฟันโพรงฟันนั่นเองแล้วเราก็จะบีบเข้าไป นี่นะฮะ อันนี้คือแบบ mouth fill flowable นะครับผม เอ่อ composite ครับ composite คือวัสดุอุดที่สีเหมือนฟันอ่าเวลาเราอุดฟันนั่นเอง ไปฮะ texture ที่เราบีบตัวนี้ก็จะเหลวๆนะครับ ตามที่ทุกคนได้เห็นกัน โอเคอันนี้ พอไหวพอไหว
กดจับกดจับ
ต่อไปเราจะทำการอะไรคุณโดม
การฉายแสงครับ เพื่อว่าให้มันแข็งตัวนะ
อันนี้ ให้มันแข็งตัวให้มันเซ็ตตัว เราใช้ไงฮะอันนี้
ก็กดตรงปุ่มใหญ่สุดฮะแล้วก็กดค้างไว้
อ่า มีแบบ trick ในการกดไหม
ก็
อะไรนะ นิ้วชี้
นิ้วชี้ก็
ยังไงวะ
ก็เวลาเราจะทำนะครับก็เราจะป้องป้องมือไว้ใช่ไหมเพื่อไม่ให้สายตาเราเสียก็คือเอานิ้วซ้ายเนี่ย
ครับผม อืม อ่า อ่า
มือซ้ายกดตรงนี้ไว้
กดไว้ กดตรงนี้ไว้
อืม แล้วก็เล็งเลย แล้วก็ฉีด มันก็จะแบบคงที่ใช่ไหมฮะ
ของดีครับ ของดี หนึ่ง
อันนี้คือห้าวิฮะ
อ่าหนึ่งปิ๊บคือห้าวิครับ เราต้องฉายเท่าไหร่ครับคุณโดม
ยี่สิบวิครับ
ยี่สิบวิปิ๊บที่สองครับสี่ปิ๊บ
สี่ปิ๊บสี่ปิ๊บ
ตัด
โอเค
อ่าหยุดเอง โอ้
สรุป
หยุดได้ไง
ฉายแต่โต๊ะ
มันไม่หยุดอ่ะ
กดปล่อยกดปล่อย
อ่าโอเคหยุดละ เหมือนผมจะฉายไม่โดนจริงๆนะเว้ย
คุณฉายแต่โต๊ะครับ
เอาดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมี error นิดหน่อยไหนลองดิ เฮ้ยก็แข็งนะคุณ
ดูข้างหลังดูข้างหลังครับ การเช็ค depth cure ที่ทำได้เนี่ยก็คือดูข้างหลังเพราะว่าเออเรากดไปเนี่ย
อ่า ดูข้างหลังอะ ดูหลังว่ามันถึงไหมไงความลึกที่เราใส่ไปสามมิลในหลอดใช่ไหมมันจะถึงหรือเปล่านั่นเอง
อ่า
เราลองขูดดูนะฮะ เห็นไหมว่าจากเร็วๆเนี่ย นี่ มีการแข็งขึ้นนะฮะ
แข็งปุ๊บ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ composite หรือว่าวัสดุอุดฟันที่สีเหมือนฟันนั่นเอง อ่า
อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะครับ
โอเค